สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee Fashion นะคะ คลิปนี้มาดูวิธีการปรับชุดเดรสกันนะคะ ซึ่งจะหลวมที่อกเอวสะโพก ปรับส่วนไหนได้บ้าง มาดูกันค่ะ
ชิ้นหลัง จะมีซิป จะไม่ดึงซิปออกนะคะ ให้เก็บเกล็ดนิดหนึ่งค่ะ สักครึ่งเซนติเมตร ทั้งสองข้างค่ะ แล้วก็ด้านข้าง ให้เก็บนะคะ รวมกันด้านหน้าด้านหลังให้ได้สักหนึ่งนิ้ว แล้วก็ค่อยไล่ๆมาเรื่อยๆถึงด้านล่างเลยค่ะ จากตรงนี้นะคะ ใต้รักแร้ให้เก็บ ครึ่งนิ้ว แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆ โดยที่โค้งเส้นให้ สอดคล้องกันนะคะ ปลายกระโปรงก็จะไม่เก็บนะคะ แค่เย็บลงไปค่ะ แล้วก็ให้ติดเข็มหมุดไว้นะคะ ก็รวมๆแล้วในส่วนของเกล็ด ข้างเอวก็สัก ครึ่งเซนนะคะ ก็รวมเป็น หนึ่งเซน สองด้านก็เท่ากับสองเซน แล้วก็ไปเย็บกันเลยค่ะ ปลายเกล็ดก็ปรับให้ถี่นะคะ ไม่ต้องย้ำหัวย้ำท้ายจะได้ไม่บุ๋มนะคะ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกัน แล้วก็ในส่วนด้านข้าง ในส่วนของชายกระโปรงก็เย็บเท่าเดิมนะคะ แล้วก็ส่วนนี้นะคะ ถ้าไม่ตัดทิ้งแล้วก็โพ้งมันจะรั้งก็เลยต้องตัดออกนะคะ แล้วก็ไปโพ้งใหม่ค่ะ แล้วก็ไปโพ้งเดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งค่ะ เมื่อโพ้งเสร็จด้านนี้ก็เก็บให้เรียบร้อยนะคะ ด้านนี้ด้วยค่ะ เรียบร้อยค่ะ